สวัสดีเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกใน อี พี สอง นะครับ ของ รายการชี้เป้ารถมือสอง พอดีไปเจอรถอีกคันหนึ่งมา คันนี้ต้อง คันนี้คุ้มจัด เป็น รุ่นอะไรติดตามชมได้เลย โอเค มากันเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ของ รายการชี้เป้านะ ไปเจอคันนี้มาครับ นี่ bmw R หนึ่งพันสองร้อย gs ปี สองพันสิบสี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โคตรถูก เป็นสีเทาฟ้านะครับ มาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่า อันนี้ผมเจอใน Facebook Marketplace นะ bmw R หนึ่งพันสองร้อย gs นะครับ โมเดล สองพันสิบสาม ออกรถกันยา สองพันสิบสี่ นะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อาจจะเยอะหน่อย แต่ว่า อยากให้เพื่อนๆลองไปดูว่าถ้าเกิดเขา service ดีดูแลถึงเนี่ย ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ยิ่งตอนนี้ รถ เอ่อ gs เนี่ย เข้าไปเคลมเพลาฟรีนะ ก็ประหยัดไปร่วมแสนนะ เคลมเพลาฟรี service มาแล้วนะครับ ห้าร้อย โล แล้วก็ได้เป็นกระเป๋า bmw สาม ใบ Crash Bar Touratech Spotlight สาม คู่ พร้อม Easy Can นะครับ Spotlight สาม คู่มีล่าง bmw กลางบาจา แล้วก็บน Rigid นะครับ ยกแฮนด์ Wunderlich กุญแจ สาม ดอก รถออกศูนย์ บาร์เซโลนา service ศูนย์ตลอดนะครับ เจ้าของขายเอง ไป ไปดูรูปกันดีกว่า เดี๋ยวนะ โอเค นี่ครับ save รูปมาให้ละ เป็น ตัว แอล ซี นะ ตัวถังเล็กนะครับ สีเทาฟ้านะครับ เอ่อ คันนี้ เท่าที่ดูเนี่ย เอ่อ ดูแล้วไม่น่ามี รอยล้มนะ มองไม่ชัด อาจ อาจจะมีรอยล้มแปะนะ ที่ crash bar ตรงนี้ไม่แน่ใจเป็นรอยล้มแปะหรือเปล่า ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นรอยล้มแปะ มี crash bar บนล่าง โห อันนี้ อันนี้คุ้มมาก เป็นตัว แอล ซี นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น นี่ถือว่าถูกมากนะ เอ่อ การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ไม่ใช่การ์ดแฮนด์เดิมโรงงานนะ เท่าที่ดูนะ เป็น เหมือนการ์ดแฮนด์แต่งที่ซื้อมาแต่งนะ แต่ดูแล้วน่าจะแข็งแรงกว่าการ์ดแฮนด์เดิมโรงงาน เพราะว่าเหมือนเหมือนมีโครงเหล็กด้วย เอ่อ ตัวนี้ ดูจากสภาพเนี่ยก็ ไม่มี ร่องรอย ล้มแบบแรงๆนะ อันนี้เท่าที่ดูจากรูปนะ ตัวนี้ไม่ได้ได้ปี๊บนะ ได้เป็นกล่อง gs นะครับ กล่อง gs เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือ มันสามารถขยายไซส์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อของน้อยเนี่ยก็บีบให้มันแคบลง ถ้าเกิดของเยอะเนี่ยก็ขยายให้มันกว้างขึ้นได้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเสียบกับรถได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องมีแหลกนะครับ ก็คือพอถอดกล่องออกเนี่ยก็จะเป็นรถ เอ่อท้ายเนี่ยดูแบบ ดูโล่งๆเลย ไม่ต้องมีแหลกที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ สามใบนะครับของ bmw เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกตรงรุ่น แต่ว่าพลาสติกเนี่ยคุณภาพดีนะครับ น้ำหนัก เบากว่าปี๊บอลูมิเนียมนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของตัวกล่อง bmw สาม สามใบตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรูปต่อไปเลยดีกว่า อ่ะ เท่าที่ดูตรงนี้ได้ ตีนเป็ดด้วย แล้วก็ได้กาด ได้กาดตรงฝาเครื่องด้านข้างด้วย แคสบาร์บนล่าง ถือว่าครบอยู่นะ อ่า มาดูด้านหน้า เอ่อ ชิลเนี่ย เป็นชิล จี เอส เอ นะ เข้าใจว่าเขาไปซื้อมา เปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ชิลเดิม ไม่ใช่ชิล gs ตัว แอล ซี คือผมว่า คือชิลตัวเนี้ย จี เอส เอ อ่ะมัน กันลมดีนะ แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างเทอะทะ มัน คือชิลเดิมของ gs อ่ะ ผมว่ามัน มันกำลังพอดี มันเหมาะกับทรง gs ที่ถังไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าชิลทรงเนี้ยมันเหมาะกับ จี เอส เอ ที่ถังมันจะใหญ่ ถังมันจะออกด้านข้างมาความกว้างเท่ากับตัวบ็อกเซอร์ แต่ว่าสำหรับ gs ตัว แอล ซี เนี่ย ตัวถังมันจะไม่ได้กว้างนะครับ พอใส่ชิลตัวเนี้ยมันจะดูหน้าใหญ่กว่าปกตินะครับ เอ่อ ของแต่งได้การ์ดไฟหน้ามานะ ดู เอ่อ ตัวนี้แพงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นแบบมีตัวสีส้มๆเนี้ย เวลาเปิดไฟหรี่มันจะขึ้นเป็นไฟสี ไฟสีส้มๆด้วย แล้วก็ได้ตัวเสริมตัวปากนกข้างหน้ามานะครับ ตัวนี้ไฮไลท์ที่เขาเขียนไว้ก็คือได้ สปอตไลท์สามคู่เลยนะ ก็คือ คู่เนี้ยล่างสุดเนี้ยเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู bmw แท้เลยนะครับ ตัวเนี้ย จริงๆปกติตัว จี เอส แอล ซี มันจะไม่ได้ชุดนี้มานะ มันจะเป็นของ จี เอส เอ ถึงจะได้ชุดนี้มาพร้อมกับรถเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะไปซื้อเพิ่มมานะครับ แล้วก็ตัวสปอตไลท์กลางเห็นบอกว่าเป็นของ ลิจิตหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ แล้วก็สปอตไลท์บนตรงเนี้ย เป็นของบาจาหรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปดู ไอ้ที่เขาประกาศอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปิดดูเลยดีกว่า โอเค สปอตไลท์ล่าง bmw สปอตไลท์กลางบาจา แล้วก็ข้างบนลิจิตนะ โอเค นะครับ ตัวกลางบาจา แล้วก็ตัวบนลิจิต สามคู่เลยนะครับ ก็คุ้มนะ ถือว่ามาแบบครบเลย โอเค อันนี้ได้ได้ตัวกาด ตัวท่อด้วย สภาพยางก็ถือว่า น่าจะใช้ไปเยอะแล้วนะ ดูดูแล้ว ร่องเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ร่องรอยก็พอมีบ้าง พอมีบ้างนะ เท่าที่ดูก็ไม่ถึงกับ เอ่อ สวยกริปนะครับ ตัวกระจกมองข้างของเดิมนะ เท่าที่ดูไม่มีรอยล้มแปะนะ กาดแฮนด์ไม่เดิมนะครับ โอเค อันนี้คือด้านหน้านะ อ่ะ ด้านข้างนี้ก็ ดูไปแล้วนะครับ ได้ crash bar บนล่างเลยของทัวราเทค นะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ crash bar บนล่างชุดเนี้ย ทั้งชุดอะ สามหมื่น กว่านะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะตัว normal นะ โช้คเห็นเขาบอกว่าเป็นตัว normal นะ โอเค เบาะก็ได้ normal เหมือนกัน อ่ะ มาดูด้านข้างนี้จะเห็นว่าปี๊บข้างไอ้กล่องข้างนี้หลบท่อ แต่ว่ามัน มันจะดูอย่างเงี้ยมันจะดูบางๆ แต่ว่ามันสามารถขยายไซส์ได้ ก็คือตอนที่ ถ้าอยากจะขยายไซส์เนี่ยมันจะยืดออกมาทางด้านข้างได้นะครับ ตัวกล่องหลังก็ยืดออกทางด้านบนได้ ก็คือขยายไซส์ให้มันกว้างขึ้นได้ ตัวกล่องชุดนี้ ก็จะมีข้อดีนะครับ คือขยายไซส์กว้างแคบได้ เวลาของไม่เยอะก็บีบให้มันแคบๆก็จะขี่ง่ายขึ้น เท่าที่ดูฝั่งนี้ก็ไม่ได้มี ร่องรอยของการล้มนะ อันนี้คือดูจากรูปนะ โอเค มี ไฟ หลายชุดมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ ไฟชุดล่างนี้เป็นของ bmw ตรงรุ่นเลยนะ ตัว bmw โฉมเนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบสาม เนี่ย เอ่อ จุดเด่นอีกอย่างคือเป็นรุ่นที่ยังประกอบนอกอยู่ ก็คือประกอบที่เยอรมัน แล้วก็นำเข้ามาในไทยนะ ราคาตอนนั้นก็ เอ่อ อยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะ เกือบล้านหนึ่ง แต่ว่าพอเข้ามาในไทยเนี่ย เหลือประมาณ เก้าแสน หก เก้าแสนเจ็ด เก้าแสนแปด ประมาณเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ได้รุ่นประกอบนอกด้วย รู้สึกว่ารุ่นที่เข้ามาประกอบไทยน่าจะเริ่มปี สองพันสิบห้า หรือ สิบหก เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปี สองพันสิบสาม ยังประกอบที่เยอรมันอยู่ อ่ะ มาดูด้านท้ายนะ จะเห็นว่ากล่องเนี่ย อย่างกล่องด้านขวาเนี่ยดูเหมือนแคบๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันเป็นสองชั้นนะ มันสามารถขยายออกด้านข้างได้อีกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นะครับ ก็ถือว่าเก็บของได้เยอะ แต่ว่าเก็บไม่สะดวกเท่าปี๊บนะ เพราะว่าข้อเสียของมันก็คือมัน มันเปิดออกด้านข้าง มันไม่ได้เปิดออกด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีกระเป๋า inner ข้างในอีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาเก็บของ เพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่มีกระเป๋า inner ใส่ของเข้าไปเลยเนี่ย เวลาเราเปิดฝาเนี่ยของมันจะหล่น นะครับ ก็ถ้าใครซื้อไปเนี่ยก็ต้องซื้อกระเป๋า inner ข้างในอีกสำหรับปี๊บซ้ายกล่องซ้ายขวานะ ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนสามารถขยายขึ้นข้างบนได้นะครับ ข้างบนไม่ต้องมี inner ก็ได้ ข้างบนของไม่หล่น นะครับ โอเค จะเห็นว่าความกว้างเนี่ย เอ่อ จะแคบกว่าปี๊บนะ จะแคบกว่าปี๊บ แล้วก็เหมือน เหมือนความสูงของกล่องเนี่ยจะสูงน้อยกว่าปี๊บนะครับ ก็รวมๆจะเก็บของได้น้อยกว่านะครับ แต่ได้ความสะดวกก็คือมันไม่ต้องมีแหลกข้าง มันเอามาเสียบกับจุดยึดของรถได้เลยนะครับ โอเค กล่องก็ดูสภาพก็ ไม่มีรอยกระแทกรอยแตกหรือรอยซ่อมนะ ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าแค่รอยสติกเกอร์ไม่สวยแค่นั้นเอง ใคร ไม่ชอบก็ซื้อไปแกะออกไปติดใหม่เองได้นะครับ โอเค บาง บางโคนท้าย กันดีดท้ายก็อยู่ครบนะครับ ยางหลังดูเหมือนจะสภาพดีกว่ายางหน้า นะ น่าจะเป็นมิชลิน ตัวอานาคี ดูสภาพ ตรงนี้ก็ ค่อนข้างจะสวยนะ เพลาไม่มี รอยขูดกระแทก ตัวแคสบาร์ก็ ยังเงาเงาอยู่ไม่มีรอยกระแทกนะ ก็ถือว่าสวยใช้ได้ อันนี้สปอตไลท์คู่บนยี่ห้อลิจิตนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่า เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่เคยใช้ แต่ว่าเห็นยี่ห้อนี้ดังอยู่นะ แต่ว่า เอ่อ โคม โคมเล็กไปหน่อย ไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์นะครับ โอเค สปอตไลท์คู่กลางเป็นของบาจา อันนี้ก็เคยได้ยินอยู่ ไม่ ไม่ชัวร์เรื่องราคานะครับ แต่ว่าคิดว่า สว่างมาก เคย เคยเห็นอยู่ อ่า อันนี้คู่ล่าง bmw นะครับ อันนี้เป็นของตรงรุ่นเลยกับ ปกติจะติดมากับ จี เอส เอ นะครับ ตัวนี้แพงนะ แต่ว่าเป็น เป็นสปอตไลท์ตัวที่ไม่ ไม่ได้สว่างมากนะครับ แต่ว่าแสงพุ่ง โอเค ตัวนี้ตรงรุ่น เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ถามว่าเยอะไหม เอ่อ ต้องบอกว่ามันคือถ้าดูเนี่ยรถปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ สิบ ปี แสดงว่าวิ่งประมาณปีละ แปดพัน โล ผมถือว่าไม่เยอะนะ วิ่งปีละ แปดพัน โล ถือว่าไม่เยอะนะครับ คือถ้าเกิดคน service ถึงถึงเนี่ย เลขไมล์ประมาณเนี้ยยังไปต่อได้อีกเยอะนะครับ เมืองนอกมีขี่กันเป็นแสนนะ gs ตัวเนี้ย คือ gs ตัวเนี้ยต้องบอกว่า เป็นตัวประกอบนอกแล้วเหมือนกับงานประกอบอะไรต่างๆอ่ะมันค่อนข้างจะดีกว่าประกอบไทย แล้วก็ตัวโมเดลเนี้ยพวกคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็ระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ มันเป็นตัวจออนาล็อก แล้วก็เป็นกุญแจเสียบธรรมดา ไม่ได้เป็นแบบจอสีจอไฟฟ้า แล้วก็กุญแจ keyless เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะ คือที่เห็นล็อตหลังๆที่เคลมพวกคันเร่งไฟฟ้าอะไรพวกนี้มันจะเป็นล็อตหลังปี สองพันสิบแปด นะครับ ที่เขาเปลี่ยน dealer ในการผลิตตัวคันเร่งไฟฟ้า แต่ว่าตัวล็อตต่ำกว่าปี สองพันสิบหก อ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเล่นได้ไม่มีปัญหา ตัวเรือนไมล์เนี่ยผมมองมองดูผมไม่แน่ใจว่าเป็นฟิล์มหรืออะไรนะ แต่ว่าค่อนข้างจะ แตกลายงาพอสมควรนะครับ แต่ก็ตามปีนะ รถปี สองพันสิบสี่ สิบ ปีละอาจจะมีจอด ตากแดด บ่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นฟิล์มก็ ก็โอเคนะ อันนี้มอง มองไม่ออกว่าติดฟิล์มหรือเปล่า กุญแจครบสามดอก หาได้ยากนะ ผมว่ากุญแจอยู่ครบสามดอกเนี่ยแสดงว่าเจ้าของค่อนข้าง ดูแลรักษาดีนะ คือรถสิบปีอ่ะบางคนแบบกุญแจ คือกุญแจสำรองอ่ะมันไม่ได้ใช้ บางทีมันเก็บไว้ไหนมันก็ลืมมันหาย ส่วนใหญ่จะหายเยอะเลยนะครับ โอเค อ่ะ โดยสรุปภาพรวมนะ ผมว่ารถคันนี้ gs ตัว แอล ซี ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นตัวประกอบนอกเนี่ย ผมมองว่าคุ้มมาก รถ บี เอ็ม gs ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น คือราคาเนี้ยมัน ราคาแบบ พอๆกับ ตัว วี หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตัวใหม่ ไม่ใช่สิ มันน่าจะเป็น วี พัน นะ วี พัน ตัวประมาณสักปี สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ สามแสน กว่าๆเนอะ คือได้ gs อาจจะ อาจจะปีเก่าหน่อย แต่ว่ารุ่นนี้อะไหล่หาง่ายนะครับ แล้วก็ service ง่าย รุ่นนี้มีอู่นอกที่ ที่ทำเยอะมาก ของแต่งหาง่าย อู่หาง่าย service ง่าย ไม่ค่อยเจอปัญหากับรุ่นนี้นะครับ ถือว่า คุ้มมากนะ ก็ยังไงลองไปติดต่อดู เองเนอะตามนี้ อันนี้ผมเจอมาใน Marketplace นะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียยังไง ไม่รู้จักคนขายด้วยนะครับ ลองทักไปคุยกันดู ยังไงก็ไปดู สภาพรถ ก่อน เพื่อความชัวร์เนอะ เพราะว่าผมเนี่ย วิเคราะห์จากรูปที่เห็น คืออาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แต่ว่าวิเคราะห์จากภาพที่เห็นเท่านั้นเนาะ ยังไงลองลองทักไปดูรถจริงดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ รถอยู่กรุงเทพนะ คิดว่าใครที่อยู่กรุงเทพก็ลองเข้าไปดูรถจริงดู คือด้วยราคาเนี้ยผมว่า คุ้มมาก คุ้มมากนะครับ ด้วยราคาด้วย สภาพด้วยของแต่งที่ได้เนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็ เก็บไว้ได้ยาวๆ ไมล์ เจ็ดแสนหก ผมว่าไม่เยอะนะครับ ยังขี่ได้อีกยาวๆนะครับ ยังไงลองไปดูสภาพตัวจริงก่อน โอเค ถ้าใครไปดู ยังไง หรือใครซื้อคันนี้ ดูจากคลิปนี้แล้วไปซื้อคันนี้ก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ หรือถ้าเกิดซื้อมาแล้ว ไม่ชอบกล่อง bmw สามใบนี้ยังไงทักมาบอกได้นะ ผมอยากได้อยู่เพราะว่ามันทำให้ รถไม่ต้องมีแหลกข้างแหลกหลัง มันทำให้เวลาไปลุยอ่ะ เวลาเราถอดอ่ะ มันก็ไม่ต้องมีแหลกนะ โอเค วันนี้ประมาณนี้คิดว่า คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนที่หา bmw r หนึ่งพันสองร้อย gs อยู่นะครับ ราคานี้คุ้มมาก ใครสนใจรีบทักไปเลย โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอให้ มีความสุขกับการขี่รถนะครับ ได้เจอรถที่ถูกใจทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว